ความลับที่ซ่อนอยู่ของงูหางกระดิ่งไซไวเดอร์ เคยเห็นงูที่เคลื่อนที่เหมือนเต้นระบำบนทรายไหม เตรียมตัวพบกับงูหางกระดิ่งไซไวเดอร์สัตว์เลื้อยคลานที่น่าทึ่งและปรับตัวได้ดีที่สุดในทะเลทราย ไซไวเดอร์ไม่ได้เลื้อยเหมือนงูทั่วไป พวกมันใช้เทคนิคพิเศษที่เรียกว่าไซไวดิ้งทำให้พวกมันเคลื่อนที่ด้านข้างได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพบนพื้นทรายที่ร้อนระอุ การเคลื่อนที่แบบนี้ช่วยลดการสัมผัสกับพื้นทรายที่ร้อนจัด และยังช่วยให้พวกมันซ่อนตัวจากเหยื่อและผู้ล่าได้อีกด้วย งูหางกระดิ่งไซไวเดอร์เป็นนักล่าที่เชี่ยวชาญพวกมันซุ่มโจมตีเหยื่อเช่นหนูกิ้งก่าและนกโดยใช้พิษร้ายแรงเพื่อทำให้เหยื่อเป็นอัมพาต พวกมันมีประสาทสัมผัสที่ยอดเยี่ยมในการตรวจจับความร้อนทำให้พวกมันสามารถหาเหยื่อได้แม้ในความมืดมิด งูหางกระดิ่งไซไวเดอร์มีการปรับที่น่าทึ่งมากมายที่ช่วยให้พวกมันอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของทะเลทราย พวกมันสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องดื่มน้ำเป็นเวลานานโดยได้รับความชื้นจากเหยื่อที่กินเข้าไป และยังมีเกล็ดพิเศษที่ช่วยป้องกันการสูญเสียน้ำ อยากรู้เรื่องราวของสัตว์โลกที่น่าทึ่งแบบนี้อีกไหม กดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆทุกสัปดาห์ อย่าลืมกดไลค์และ